สวัสดีกันด้วยนะครับผมพบกับผม Natter Rex วันนี้เราจะมารีวิว นี่ SHFiguarts Ultraman Belial โอ้วันนี้มาสาย dark เลย <laughs> ก็นะครับผมวันนี้เราจะมารีวิว Ultraman Belial กันนะครับ หน้ากล่องนะครับก็จะมีประมาณนี้อ่าผมผมวางกล้องใกล้ไป ข้างข้างบนเขาก็จะมีชื่ออย่างนี้เป็นกล่อง Windows นะครับ นี่ด้านข้าง ด้านข้าง ด้านข้าง ต้องดูด้านข้างกล่อง นี่ด้านข้างกล่องสวยมาก เป็นรูปอุลตร้าแมนเบเรียลตรงตูดก็เหมือนหน้าปกอะเนาะ ข้างหลังก็จะมี ตัวอย่าง action ต่างๆนะฮะ นี่มีท่าปล่อยแสงเดเซียม ท่า ท่าเท่ๆของเขา แล้วก็ไอ้ท่า ไอ้ท่าประหลาดประหลาดของเขาอะท่าชูมืออย่างเงี้ย ก็รอบกล่องก็จะมีประมาณนี้นะครับ เราก็จะไปดูข้างในกล่องกันเลยดีกว่า ไป โอเคครับผม ของในกล่องก็จะมีประมาณนี้นะครับ เป็น figure หนึ่งตัว Giga Battlenizer แบบตอนเก็บ แล้วก็ตัวด้ามเปลี่ยนให้มันเป็นโหมด Giga Battlenizer โหมดยาวนะครับผม แล้วก็มือกำมือกำของ Giga Battlenizer นะครับ จะมีรูแบบนี้ นี่เรามาดู texture ดีกว่า ผมชอบ texture ของของมืออุลตร้าแมนเบเรียลมากเลยนะ คือมีมีความเป็นกรงเล็บอะกล้องไม่ซูมอีกแล้ว นี่ มีความเป็นกรงเล็บอะครับ นี่ มันมีเหมือน texture มันดีมากเลยนะสำหรับผมเนี่ย มีเล็บ มีอะไรอย่างเงี้ย คือดูเหมือนถุงมือใหญ่ๆอะแล้ว figure ตัวนี้คือทำมามือใหญ่ด้วยนะ แล้วก็มือต่อมานะครับ ก็เป็นมือแบแบเต็มนะฮะ นี่คือหน้ามือของ นี่คือหน้ามือหลังมือนะครับผม หลังมือเขาสวยมาก เอาตรง texture เล็บอะไรเนี่ย คือผม คือแบบเออ มันดูชั่วร้ายอ่ะ ก็เขาเป็นอุลตร้าแมนชั่วร้ายอ่ะเนาะ แล้วก็มืออีกอันนึงก็เป็นมือทำท่า ท่า action นะครับ อยู่ที่ตัว body นะครับ เราก็มาดูกันที่ตัว body กันดีกว่า ตัว body นะครับผม มีความสวยงาม เป็นตัวเป็นสีดำ สีดำกับแดงนะครับ แล้วก็อุลตร้าแมนเบเรียลเป็นอุลตร้าแมนหลังค่อมนะครับ ด้วยความที่เขาเป็นอุลตร้าแมนหลังค่อม body ของเขาจึงเป็นแบบนี้นะครับ ส่วนพวกจุดขยับอะไรเนี่ย ผมขอไม่อธิบายแล้วกันนะครับ เพราะว่ามันซ้ำมาหลายคลิปแล้ว ก็การยืนของเขานะครับ เขาจะยืนเหมือนหลังค่อม แล้วก็ขาเขาเนี่ย นี่คือเราจัดให้ชิดกันแล้วนะ ขาเขาทำออกมาให้เป็นแบบงอๆอย่างนี้ลงไปนะครับ ด้วยความที่ว่าเขาเป็นอุลตร้าแมนหลังค่อมเนี่ย และเป็น Dark อุลเป็น Dark อุลตร้าไหมก็ใช่แหละแหละเนาะ อุลตร้าแมนเบเรียลนะครับ คือสหายรบของอุลตร้าแมนเคนหรือเจ้าพ่ออุลตร้าที่เรารู้จักกันนะครับ โดยอุลตร้าแมนเบเรียลเนี่ยเขาเป็นสหายในยุคสงครามที่สู้กับมนุษย์ดาวเอ็มเพอเรอร์เป็นสหายร่วมรบกันเลยแหละ และด้วยความที่ว่าเขาอิจฉาในตัวอุลตร้าแมนเคน แล้วก็กระหายในพลังนะครับ เขาเลยค้นหาพลังของตัวเองนะครับ โดยจุดเริ่มต้นของเขาคือ เขาเอามือไปคว้าที่ อ่าอุลตร้า อุลตร้าอะไรสักอย่างอ่ะ ไอแสงบนดาวอุลตร้าเขาเรียกว่าอะไรนะ อยู่บน อยู่บนหอคอยสูงสุดอ่ะ เออ พลังงาน เออ ไอแกนพลังงานพลาสมานะครับ น่าจะใช่เนาะดวงอาทิตย์ ไอแท่งขาวๆอ่ะ นึกไม่ออก คือเขาไปคว้าเนี่ย ด้วยความที่เขากระหายในพลัง เขาอยากได้พลังนะครับ พอเขาได้ทำเรื่องชั่วๆแบบนั้นลงไปนะครับ เขาก็เลยโดนเนรเทศ และพอจังหวะที่เขาถูกเนรเทศนะครับผม เขาก็ได้พบกับมนุษย์ดาวเรบลัด ก็คือมนุษย์ดาวเรบลัดเนี่ยจะเป็นเหมือน อ่า วายร้ายของจักรวาลตัวหนึ่งที่แบบม่องเท่งมาละ สามารถควบคุมสัตว์ประหลาดได้ พวกเรบลัดเนี่ยจะมีเชื้อสายแบบเป็นเลโอนิกส์ใช่ไหม ก็ข้อมูลถ้าผมผิดพลาดทางด้านข้อมูลก็ขออภัยนะครับสำหรับผู้ชมที่มีความรู้ทางด้านข้อมูลนี้สามารถแนะนำผมได้นะครับในคอมเมนต์ ก็พอหลังจากเขาได้เจอกับมนุษย์ดาวเรบัตมนุษย์ดาวเรบัตก็เลยทำการเข้าสิงเขานะครับ เพื่อมอบพลัง และกีก้าแบทเทิลไนเซอร์ตัวนี้ให้กับเขานะครับ ก็นี่คือประวัติคร่าวๆของเขานะครับ ประวัติคร่าวๆลงตอนต้นนะครับอุลตร้าแมนเบเรียลเนี่ยปรากฏตัวครั้งแรกในอุลตร้าอุลตร้ากาแล็กซี่ The Movie นะครับผมกำเนิดของอุลตร้าแมนซีโร่นะครับ โดยเขาเนี่ยก็คือคู่ปรับคนสำคัญของอุลตร้าแมนซีโร่นั่นเอง คู่ปรับฟ้าลิขิตนั่นเองนะฮะ ก็ดี detail อะไรถือว่าดีนะครับผมผมชอบดวงตาเขามากเลยอะตรงที่แบบมีการไล่เฉดสีเนี่ย เนี่ยครับ มีการไล่เฉดสีด้วย แล้วก็ปากอ้าได้ด้วยนะ เออ กะว่าจะไม่รีวิวจุดขยับละ มันก็มีจุดที่ต้องรีวิว ปากเขาอ้าได้นะครับผม ปากขยับได้ แล้วก็จุดขยับเนี่ยผมบอกได้เลยว่าตัวนี้โดยรวมเนี่ยเล่นสนุกมากๆเลยนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ทั้งตัวของเขานะครับ ตรงนี้เหมือนจะอ่อนๆแล้วเนาะ เป็นสีชมพู เอ้ย สีม่วง เป็นสีม่วง <laughs> มีการมีการงงด้วยกับตัวเองนะเนี่ย อันนี้คือสีม่วง color timer ของเขาเป็นสีม่วงนะครับผม detail โดยรวมนะครับ ถือว่าปั้นออกมาได้ดีมากนะครับ ในตามฉบับของ Figuarts โอ้ผมชอบตรงเล็บเขาจริงๆนะฮะ เอาละครับผมเราจะมารีวิววิธีการเปลี่ยน Giga Battlernizer นะครับ วิธีการเปลี่ยนง่ายๆเลย ถอด ถอด สลับ ใส่ ใส่ เสร็จแล้ว นี่ครับเราได้ Giga Battlernizer แบบยาวมาแล้ว เราจะติดตั้งกับที่ตัว figure เราก็แค่เอาใส่เข้าไปในรูแบบอย่างนี้เลยยัดลงไปเลย ไม่หักนะครับ แต่ด้วยความที่ว่าตัวด้ามเนี่ยมีความเปราะบางนะครับ แล้วมัน มันมีความยืด มันมีความแบบว่า มันไม่ได้เป็นพลาสติกแข็งๆอ่ะ มันเป็นพลาสติกอ่อนตัวครับ เนี่ยฮะ เราอย่าไปงอเล่นอะไรเยอะนะครับ หักขึ้นมานี่คือซวยนะฮะ นี่ก็จะได้มาประมาณนี้นะครับผม โอเคครับ สำหรับการรีวิวเนี่ย เดี๋ยวเราจะตัดเข้าสู่ช่วง โชว์ท่าแอคชั่นต่างๆกันเลยนะครับ โอเคครับ เราก็กลับเข้ามาสู่ช่วงท้ายคลิปนะครับ เราจะมาสรุปผลรีวิวของตัวนี้นะครับผม ตัวนี้นะครับผมให้คะแนนอยู่ที่ เจ็ด เต็ม สิบ นะครับ ในด้านความสวยงามเนี่ยผมชอบมากๆเลยนะครับ แต่คะแนน สาม คะแนนที่ผมหักเนี่ยคือ หนึ่ง เรื่องของสี เรื่องของคุณภาพ อ่า คิว ซี อะครับ คิว ซี คือมันก็มีบางจุดแบบว่าลงสีไม่ครบไม่อะไรแบบนี้ ก็ เป็นเรื่องของการพัฒนากันต่อไปในอนาคตนะครับผมของบันไดนะฮะ แต่ตัวนี้ครับโดยรวมถือว่าเป็นตัวที่โอเคมากๆเลยครับ เล่นสนุกดีจัดท่ามัน แถมนะครับ ยืนวางคู่กับซีโร่คู่ปรับของเขาเนี่ย ว้ายร่วง <laughs> วางคู่กับซีโร่คู่ปรับของเขาเนี่ย ก็คือเป็นอะไรที่ดูดีมากๆเลยนะครับผม ก็สำหรับใครถ้าชอบคลิปนี้นะครับ ขอฝาก อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับผม ก็ไม่มีอะไรจะฝากแล้วนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ขอตัวลากันไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย เย้